Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นใหม่ที่สวยงามเสมอ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจอย อิสราวรเวสกุล สวัสดีเพื่อนๆชาว Ever ตอนเช้านะคะ วันนี้จอยมีเรื่องราวดีๆมาฝากค่ะ หก เทคนิคเติมไฟให้กับชีวิตเราค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะตอนนี้เราได้เดินทางมาถึงเดือนที่สิบของปีนี้กันแล้วนะคะ หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะเริ่มเจออะไรบางอย่างระหว่างทางที่เราเดินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาต่างๆ เรื่องต่างๆเนี่ยที่มันมาดูดพลังชีวิตของเราออกไปตลอดเวลาเลย ดังนั้นค่ะ ถ้าวันนี้นะคะ เราไม่อยากให้ชีวิตเรากำลังมอดไหม้หรือหมดไฟไปนะคะ กำลังหมดหวัง เราก็ต้องมาเติมไฟกันนะคะ วันนี้ค่ะ จอยก็เลยมี หก เทคนิคนะคะ ที่จะช่วยให้เราเติมไฟให้กับชีวิตนะคะ ทำให้เราเนี่ยสามารถฟันฝ่าอุปสรรคเนี่ยไปได้นะคะ เริ่มจากเทคนิคข้อที่หนึ่งค่ะ จอยอยากให้เราตื่นขึ้นมาตอนเช้านะคะ ด้วยความรู้สึกที่ดีต่อตัวเองก่อนค่ะ ดังนั้นนะคะให้เราตื่นขึ้นมานะคะ ด้วยความรู้สึกว่าขอบคุณที่ตัวเองนะคะ ได้ตื่นมานะคะ ขอบคุณที่เรายังมีลมหายใจอยู่นะคะ แล้วบอกตัวเองนะคะ ว่าวันนี้เราจะออกไปลุยนะคะ จะออกไปทำ ออกไปสู้กับอุปสรรคต่างๆที่ผ่านเข้ามานะคะ ให้เราตื่นขึ้นมาแล้วก็บอกกับตัวเองว่าเราจะลุยไปกับวันนี้ค่ะ เทคนิคข้อที่สองนะคะ ให้เรายืดเหยียดร่างกายแบบง่ายๆค่ะ เราอาจจะทำท่าโยคะง่ายๆนะคะ ยืดตัวยืดเส้นยืดสายอยู่บนเตียงก็ได้นะคะ เพื่อเพิ่มความกระปรี้กระเป๋าให้กับเซลล์ในร่างกายเรานะคะ ทำให้ร่างกายเราเนี่ยเริ่มมีพลังงานแล้วก็พร้อมที่จะออกไปลุยในวันนี้กันค่ะ เทคนิคข้อที่สามนะคะ เวลาที่เราเจอใครให้เรายิ้มนะคะ ให้กับทุกคนและยิ้มให้กับทุกสิ่งที่เราเจอนะคะ ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องที่ดีหรือเรื่องที่ไม่ดีก็ตามนะคะ แต่ให้เราคิดว่าเมื่อเรายิ่งให้นะคะ เราจะยิ่งได้ ดังนั้นถ้าเรายิ่งให้แต่สิ่งดีๆนะคะ คนรอบตัวเราสิ่งรอบตัวเราก็จะรับรู้ได้ค่ะ ว่าเราเนี่ยมีแต่สิ่งดีๆ ดังนั้นเขาก็จะให้แต่สิ่งดีๆ กลับมากับเรานั่นเองค่ะ เทคนิคข้อที่สี่ค่ะให้เราชื่นชมตัวเองและผู้อื่นเยอะๆค่ะ อยากให้เราเป็นคนนึงนะคะ ที่ชื่นชมกับทุกคน ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่นะคะ หรือแม้กระทั่งการที่เราเนี่ยชื่นชมตัวเองก็ตาม เมื่อเราทำงานอะไรได้สำเร็จนะคะ ขอให้เราเนี่ยหาข้อที่จะชื่นชมให้ได้ค่ะแต่อย่างหนึ่งที่เราต้องระวังนะคะ ก็คืออยากให้เราชื่นชมด้วยความจริงใจนะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ยฝ่ายตรงข้ามอาจจะรู้สึกได้นะคะ และแทนที่เราจะมาเป็นมิตรกันเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นศัตรูได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราชื่นชมตัวเองเยอะๆ เราก็จะมีกำลังใจในการทำงาน และถ้าเราชื่นชมผู้อื่นให้มากๆนะคะ เขาก็จะอยากทำงานร่วมกันกับเราค่ะ เทคนิคข้อที่ห้าค่ะ ให้เรามีทัศนคติที่ดีต่องานที่เรากำลังทำอยู่นะคะ ไม่ว่าในวันนี้เนี่ยเราจะรู้สึกยังไงนะคะ เราอาจจะมีอะไรไม่เป็นใจหงุดหงิดนะคะกำลังอารมณ์ไม่ดีนะคะ อยากให้เราเป็นคนนึงเนี่ยที่ต้องหามุมคิดดีๆที่มีต่องานที่เรากำลังทำได้นะคะ อย่างเช่น เราอาจจะลองคิดว่างานที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันดีนะ เพราะเราช่วยให้คนที่ทุกข์ยากเนี่ยได้กลับมามีชีวิตที่ดีขึ้นได้นะคะ หรือเราอาจจะคิดว่างานนี้มันดีนะ ช่วยให้เราเนี่ยสามารถพัฒนาตัวเองได้หรืองานนี้มันดีนะ เพราะทำให้เราเนี่ยมีทัศนคติดีๆได้นะคะ บางครั้งเนี่ยการที่เราจะต้องเริ่มทำอะไรบางอย่าง ก็อาจจะต้องฝึกฝนเหมือนกันนะคะ แต่เชื่อว่าการที่เรามีทัศนคติที่ดีเนี่ยเป็นเรื่องที่เราสามารถฝึกฝนได้ไม่ยากนะคะ และเราจะรู้ว่าการมีทัศนคติที่ดีต่องานที่เราทำเนี่ยจะทำให้เรามีพลังแล้วก็มีความสุขกับงานที่เราทำมากขึ้นค่ะ และมาถึงเคล็ดลับข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือให้เราเคลียร์ความรู้สึกที่ไม่ดีก่อนที่เราจะเข้านอนค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันทำได้หลากหลายวิธีมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งสมาธิ การฟังเพลงบรรเลงนะคะ การนอนเฉยๆนะคะ แล้วเราก็ลองกำหนดลมหายใจเข้าออกของเรานะคะ จนเราหลับไปนะคะ มันจะช่วยให้เราเนี่ยช่วยเคลียร์ความรู้สึกที่เราหงุดหงิดนะคะ ไม่ดีมาทั้งวันหรือกำลังคิดฟุ้งซ่านอะไรอยู่นะคะ และถ้าเราสามารถทำแบบนี้ได้เนี่ย ในคืนนั้นนะคะ เราก็จะนอนได้หลับสนิทนะคะ เป็นการเติมไฟและพรุ่งนี้เช้านะคะ เราก็จะตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกสดชื่นและอยากออกไปทำอะไรบางอย่างเพิ่มนั่นเองค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะกับ หก เทคนิคเติมไฟให้ชีวิตของเรา จะเห็นว่าถ้าวันหนึ่งนะคะ เราสามารถปฏิบัติได้ตามนี้นะคะ จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถเติมไฟนะคะ เติมพลังให้กับตัวเองตลอดเวลา ทำให้เราเนี่ยมีแรงที่จะออกไปทำงานนะคะ ได้จนสำเร็จ และนอกจากนี้เนี่ยมันยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้เราอีกด้วยนะคะ ยังไงถ้าวันนี้เราฟังแล้วเราชอบนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้กันด้วยนะคะแล้วพบกับเรื่องราวดีๆในวันพรุ่งนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ
Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นใหม่ที่สวยงามเสมอ